ฝ่ายนางอุ่นเรือนภรรยานั้น ก็จึงว่าธรรมดาขึ้นชื่อว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มันก็จะต้อง ประพฤติให้องอาจ ประดุจหนึ่งเป็นพญาไกรสรศรีราช เสนาบดีไพร่พลเมืองมันถึงจะเกรงกลัว บัดนี้พระองค์ก็ทรงชราภาพอยู่แล้วจะมีผู้ใดเกรงกลัวก็หาไม่ ลูกเราก็มีอยู่สองคน ลูกชายใหญ่นั้น ก็ให้เป็นพญา เสวยราชสมบัติแล้วเราสองคนนั้นก็จะพึ่งพาอาศัยได้ถนัด ไพร่ฟ้าข้าเฝ้าทั้งปวงก็จะเกรงกลัวฉันเดียวกัน ครั้นปรึกษาเห็นชอบด้วยกันแล้วจึงอภิเษกให้เจ้าอาว เป็นบุตรชายคนใหญ่ครองราชสมบัติและแต่งตั้งพระราชสารกับเครื่องบรรณาการให้ราชทูตคุมไปกราบทูลขอพระนาม กับสมเด็จพระล่วงเจ้าอีก สมเด็จพระล่วงเจ้าก็พระราชทานนามลงสุภาตุวรรณบัตรว่า พระเจ้าแสนเมืองมิง และพระราชธิดาของสมเด็จพระล่วงเจ้าซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าฟ้ารั่วนั้น สมิงมังละคิดก็เอามาเป็นภรรยาซะ สมิงมังละคิดให้ปลูกตำหนักใหญ่อันหนึ่ง อยู่บนยอดเขาฟังโป แล้วก็ให้เขียน เป็นรูปต่างๆเอาไว้ให้ด้วยความสวยงาม อยู่มาวันหนึ่ง สมิงมังละคิดออกไปเล่นน้ำในสระ ฝ่ายข้าสาวอยู่ในตำหนักนั้น นอนกลางวันไม่ได้ปิดหน้าต่าง เมื่อจะเกิดเหตุนั้น กาก็คาบเนื้อย่างมาติดอยู่ และคิดจะจับกินที่หน้าต่าง ไฟมันก็ตกลงไปติดเชื้อเข้า ไหม้ตำหนักขึ้น นางห้ามทั้งหลายอยู่ในตำหนักหนีไม่ทันก็ตายกันในไฟ ฝ่ายสมิงมังละคิด กลับเข้ามาเห็นนางห้ามทั้งปวงถึงแก่ความตายดังนั้น ก็ให้เอาศพมากองมั่วสุมไว้ เอาไม้ที่เหลือจากไฟไหม้มาเผาศพนั้นซะ ฝ่ายพระเจ้าแสนเมืองมิง กับแม่นางตาปีนั้นอยู่ด้วยกัน มีพระราชบุตรองค์หนึ่ง ชื่อว่าอายกำกอง ครั้นอยู่มาพระราชบุตรีอีกองค์หนึ่ง มีชื่อว่านางโอกัญญา พระเจ้าแสนเมืองมีราชบุตรสององค์ ฝ่ายสมิงมังลักคิดและนางอุ่นเรือน ซึ่งเป็นบิดามารดาก็ถึงแก่การกริยาไปสู่ปรโลก พญาสมิงเมือง เมืองมิง ก็ยกไปตีเมืองลำพูน ประการ ได้เมืองลำพูนประการแล้วก็ยกไปตีเมืองทวาย ได้เมืองทวายแล้วก็จึงให้ขุนลังกาไปตีเมืองตะนาวศรี ก็ได้เมืองตะนาวศรี แต่พญาแสนเมืองมิง เสวยราชสมบัติอยู่14 ปี จะได้มีข้าศึกมาย่ำยีก็หาไม่ได้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินก็อยู่เย็นเป็นสุข พญาแสนเมืองนั้น เป็นโลภในการเมถุนทำนัก ประชวนพระโลกสำหรับบุรุษ จนถึงแก่ พิลาไลย แต่กษัตริย์ที่ได้ครองราชสมบัติในเมืองมอตมะ ก็ได้พระนามในสุพรรณบัตร มาเป็นเมืองสุโขทัย3 พระองค์ จึงเจ้าชีพเป็นพระอนุชา พระเจ้าแสนเมืองมิง ได้เสวยราชสมบัติสืบมา ได้รับพระนามว่า พญารามไตร และพระธิดาของพระเจ้ารามประเดิด ซึ่งเป็นน้องสาวของพระเจ้ารามไตรองค์นั้น ชื่อว่าแม่นางอัมปะ และแม่นางตะปี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าแสนเมืองมิง ผู้เป็นพี่สะใภ้นั้น พระเจ้า ราม ไตร ก็นางสองคนนี้มาเลี้ยงเป็นอัครมเหสี อยู่ๆก็จึงให้มาสร้างเมืองตะเกิง และก็เมืองวากะเมาะ อยู่ข้างทิศอุดรของเมืองพะโค ครั้นอยู่ต่อมาไทย500หนีออกไปทางเมืองเพชรบุรี ไปสู่ สัมภารของ พระเจ้ารามไตร พระเจ้ารามไตรก็ถามว่าเหตุไฉน จึงหนีจากเพชรบุรีมาสู่สมภารเหล่านี้ ไทยทั้ง500นั้นจึงทูลว่า ข้าพเจ้ารู้ข่าวลือเรื่อง ว่าพระองค์มีความรักในข้าราชการและทหารยิ่งนัก ข้าพเจ้าจึงเข้ามาสู่ สมการ ของพระเจ้ารามไตร และพระเจ้ารามไตรได้ฟังก็ชอบพระทัย พระราชทานรางวัลให้กับไทย500มาเป็นอันมาก โปรดให้ชีปอนข้าหลวงเดิมเป็นใหญ่แก่ไทย500ครั้นอยู่มาสมิงอายกำกอง ซึ่งเป็นพระราชบุตร และก็พระเจ้าแสนเมืองมิงเกิดด้วยแม่นางตะปีนั้นเป็นคนหยาบช้า ประพฤติพาลทุจริต พระเจ้ารามไตรพระผู้เป็นบิดาเลี้ยงเอาไว้ จำไว้ ให้เอาไปจำไว้ แล้วให้ริบทรัพย์สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคหมดทั้งสิ้น ครั้นอยู่ต่อมา ภรรยาของอายกำกองคลอดบุตรเป็นชาย พระเจ้ารามไตรก็ทรงเมตตากับพระกุมารผู้เป็นหลาน พระราชทานทรัพย์สิ่งของให้กับอายกำกอง ผู้เป็นบิดา คืนให้กับพระกุมารที่คลอด ครั้นพระกุมารวัฒนาการจำเริญใหญ่ขึ้นมา พระเจ้ารามไตรก็ให้พระราชทานนามว่า สมิงเจ้าอายปราสาท สมิงเจ้าอายปราสาทมีบุตร4 คน คนหนึ่งชื่อว่ายีจาน พระเจ้ารามไตรก็โปรดให้ไปกินเมืองพระสิม อีกคนหนึ่งชื่อว่า อายพระบูรโปรดให้ไปกินเมือง นครเพน อีกคนหนึ่งชื่อว่าเลิกพระ ให้ไปกินเมือง มองมะละ อีกคนหนึ่งชื่อว่าอูเลวโปรดให้ไปกินเมืองเมาะลำเลิง แล้วก็ให้พระเจ้ารามไตร ให้เจ้าอายพยูน ไปตีเมืองทวายส่วนพระองค์นี้ยกไปตีเมืองตะนาวศรีแตก ได้เมืองตะนาวศรีแล้วก็กลับมาในปีนั้น แล้วก็ให้ยีจานยกไปตีเมืองมะเริง ได้เมืองมะเริงมาแล้วก็อยู่กินในเมืองมะเริง ฝ่ายพระเจ้ารามไตรก็ไปเกิดพระราชบุตรกับพระนางอัมปะ3 พระองค์ด้วยกัน พระราชบุตรีผู้ใหญ่นั้น เมื่อประสูติ เกิดจันทรุปราคา พระราชบิดามารดาพระวงศาจึงพระราชทานนามนางว่า พระนางจันทมังคละ อยู่มาพระชนมายุได้ 4-5 ขวบ พระนางจันทมังคละก็สิ้นพระชน พระราชบุตรีถัดมาอีกพระองค์หนึ่ง เมื่อจะประสูติก็มีเหตุอัศจรรย์ พระเจ้ารามไตรผู้เป็นพระบิดาก็สร้างกุฏิ7 หลังถวายพระสงฆ์ ให้เสร็จในวันเดียว แล้วเอาผลมะเดื่อใหญ่ประมาณ3 กำมาถวาย ผลมะเดื่อลาวมันเรียกว่า วิอาศัย กับตัววิอักษรและกุฏิ7 หลังซึ่งสร้างไปแล้ว จึงถวายในพระนามว่า วิหารเทวี พระราชบุตรองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่ามุนะ ครั้นต่อไปในภายเบื้องหน้าพระราชบุตรมีชื่อว่ามุนะนี้ ได้ครองราชสมบัติ คนทั้งปวง เรียกพระวิหารเทวีนั้นว่าพระมหาเทวี เหตุว่าสมเด็จพระเจ้าพระพี่นางเธอ พระเจ้ารามไตรเกิดพระราชบุตร กับแม่นางตาปี2 พระองค์ มีชื่อว่ามิฉาน เป็นพระราชบุตรี พระราชบุตรองค์หนึ่งชื่อว่า มังลังกา ครั้นว่ามังลังกา ค่อยจำเริญขึ้นมาพระราชบิดาก็ยกทัพไปตีเมืองทวายได้เมืองทวาย อยู่มาครั้งหนึ่ง ชีปอนซึ่งได้คุมไทย500เป็นกำลัง คิดกลอุบาย ปลูกบ้านเรือนฝากระดานน้อยเรือนหนึ่ง ครั้นเรือนแล้วก็จึงไปทูลเชิญพระเจ้ารามไตรว่า ขอเชิญพระองค์ เสด็จไปเหยียบเรือนข้าพเจ้าไว้ซึ่งเป็นเกียรติยศหน่อย พระเจ้ารามไตรก็ทรงเมตตาแก่ชีปอนว่าเป็นข้าหลวงเดิม แล้วก็ได้เลี้ยงพระองค์มาตั้งแต่เยาว์วัยผู้นั้น หาสงสัยพระทัยไม่ ก็เสด็จไปสู่เรือนชีปอน ชีปอนกับไทย500ก็จับพระเจ้ารามไตรฆ่าเสีย พระเจ้ารามไตรก็สวรรคต พระเจ้ารามไตรได้เสวยราชสมบัติ ปี681เสวยราชมา8 ปี แต่กษัตริย์ที่เสวยราชใน เมืองมอตมะนี้ ตั้งแต่พระเจ้าฟ้ารั่วมันจนถึงพระเจ้ารามไตรเนี่ย4 พระองค์ด้วยกันแล้วในเมืองมอตมะ ฝ่าย แม่นางอัมปะ พระ อัครมเหสีเอก อันตั้งพระนามชื่อ นางจันทมังคละนั้น กับนางนักสนมทั้งปวง จึงลอบเอาเงินทองมาให้แก่เสนาคนหนึ่ง ชื่อว่าเตจะสงคราม ให้คิดค่าชีปอนซะ เจตะสงครามรับเงินทองแล้ว ก็ยกไปฆ่าชีปอนซะ และชีปอนก็ได้เป็นใหญ่อยู่ในเมืองมอตมะได้7 วันก็ตาย แต่กษัตริย์ได้ครองราชสมบัติในเมืองมอตมะนี่เป็น5 พระองค์แล้ว ครั้นชีปอนตายแล้ว อายกำกองผู้เป็นราชบุตรของพระเจ้าแสนเมืองมิง ซึ่งเป็นหลานของพระเจ้ารามไตร พระเจ้ารามไตรให้จำอยู่นั้น การอยู่มานางจันทมังคระก็ให้ถอดออกจากโทษ เอาออกมาจากที่คุมขังยกราชสมบัติให้ อายกำกองได้ราชสมบัติแล้ว ก็มิได้กตัญญูรักใคร่นางจันทมังคระ นางจันทมังคระก็ลอบเอายาพิษ ใส่ให้อายกำกองกิน อายกำกองก็ถึงแก่ความตายไปอีก แต่กษัตริย์ได้เสวยราชสมบัติในเมืองโมตมะนี้ ก็มีถึง6 พระองค์อีกแล้ว ครั้นอายกำกองถึงแก่อสัญกรรม พญาอายลาว ซึ่งเป็นใหญ่อยู่ในเมืองสตอง แล้วก็ยกไปอยู่พระโค มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าอายลอง นางอัมปะก็ให้เชิญมายกราชสมบัติให้ พระเจ้าอายลาว จึงพาเอาอายลองซึ่งเป็นบุตรไปเมืองมอนตมะด้วย พญาอายลาวก็เอานางอัมปะ พิเศษเป็นอัครมเหสี พญาอายลาวก็เสวยราชสมบัติในเมืองมอตมะ เมืองมอตมะกับเมืองสุโขทัยเนี่ย ขาดทางพระราชไมตรีกันตั้งแต่นั้นมา ขณะนั้น ในเมืองมอตมะเมืองพระโค เมืองสตองเมืองพระสิมนั้น บังเกิดข้าวยากหมากแพง อาณาประชาราษฎรล้มตายเป็นอันมาก พญาช้างเผือกก็งาหัก คันอยู่มาพญาอายลาว จึงทรงพระดำริว่า ถ้ากูล่วงลับไป มุนะ ผู้เป็นบุตร ของนางตะปีกับลูกกู ใครจะได้ราชสมบัติ จำกูจะลองความคิดคนทั้งสองดู ทรงพระดำริแล้วก็ทรงพระประชวร มิให้อัครมเหสีและนางสนมเข้าใกล้ แต่ให้คนที่ไว้พระทัยเข้ามาใกล้ พระองค์ แค่ 2-3 คน ขันอยู่มาก็ทำการประชวรหนัก นางนักสนม จึงพูดแก่กัน แพร่งพลายว่า ทรงพระประชวรหนักลง ฝ่าย อายลอง ราชโอรสนั้น คุมพลทหาร ไปจับมุนะ มุนะตีแตกมา แล้วมุนะก็ พวกพลติดตามมาจับตัวอายลอง พญาอายลาวเห็นวุ่นวายจึงร้องตวาดบอกว่าไอ้สองคนพี่น้องทำไมกันวะ ฝ่ายทหารมูนะ ได้ยินพระสุรเสียงของพญาอายลาวตวาดออกมา ก็วิ่งหลบลี้หนีไป พญาอายลาว กระทำอาการประดุจดังหนึ่ง ทรงพระโกรธแก่มูนะ แล้วก็บอกพวกพ้องข้าไทย เบาหรือคนใช้ที่ไม่ใช่ทาสมันมาก มันจึงทำข่มเหงกับลูกกูได้ถึงเพียงนี้ จึงสั่งให้จำ มุนะเอาไว้ คันอยู่มานางจันทมังคละ กับนางสะเจียง ทูลขอโทษมุนะพญาอายลาว โปรดให้มุนะพ้นโทษ คันอยู่มาอายลอง พระราชโอรสของพญาอายลาว เป็นอหิวาตกโรค ดับสูญสิ้นพระชน พญาอายลาวผู้เป็นพระราชบิดาก็เสวยราชสมบัติในเมืองมอตมะ ได้18 ปี ก็สวรรคต ตั้งแต่พระเจ้าฟ้ารั่วครองราชสมบัติในเมืองมอตมะแล้ว ก็ได้ช้างเผือก ผู้เป็น ปฐม พระราชพาหนะมาตราบเท่า อายุพญาอายลาว ลำดับกษัตริย์นั้นต่อมาก็ ทรงพระนามเรียกกันว่าพระเจ้าช้างเผือกทุกพระองค์ ล่วงไปเป็น7พระองค์ด้วยกันแล้ว และพระองค์ซึ่งเป็นคำรบที่8คือมุนะ ได้ราชาภิเษก ทรงพระราชสมบัติมีพระนามว่า พระเจ้าอู่หรือพระยาอู่